นอกจากคุณที่เขาคุยด้วยแล้ว ยังมีใครคนอื่นอีกหรือไม่ที่เขาคุยอยู่ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ นอกจากคุณแล้วที่เขาคุยกับคุณอยู่นั้น ยังมีคนอื่นๆที่เขายังคงให้ความสำคัญ และยังคงเป็นรักทางเลือกอยู่นะคะ แน่นอนเลยว่ามันไม่ใช่คุณคนเดียวนะคะที่เขาให้ความสำคัญหรือคุยด้วย นอกจากว่าคุณเป็นหนึ่งในรักทางเลือกของเขาแล้ว เขาก็ยังมีคนรักเก่า ที่เขายังหวนกลับไปคุยด้วยอยู่นะคะ แต่เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้าง introvert เป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ใน safe zone ถ้าเขาไม่ว่าง ไม่มีเวลา ถ้าเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องจัดการ ที่ต้องทำ ที่ต้องดูแล หรือต้องเดินทางแล้วก็ ห้ามยุ่งวุ่นวาย จุนจ้าน จู้จี้จุกจิกเขาเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นคุณอาจจะทำให้เขาช็อต feel ได้ อาจจะทำให้เขาเบื่อ ไม่สบอารมณ์ หรือรู้สึกว่าคุณก้าวก่ายชีวิตเขา หรือลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเขามากจนเกินไปนะคะ เขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่ชอบท้าทาย เป็นคนที่ชอบ challenge นะคะ เป็นคนที่คล่องแคล่ว ทะมัดทะแมง แล้วก็smart เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ชอบทดลองทำอะไรใหม่ๆ อยู่เสมอๆ ชอบเดินทาง ชอบท่องโลกกว้าง เขายังคงรักอิสระอยู่นั่นเองนะคะในตอนนี้ ไม่ว่าเขาหรือเธอที่คนคุยอยู่ในตอนนี้ จะทำงานหรืออยู่ในตำแหน่งหน้าที่ทางสังคมด้านใดก็ตาม หรือเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปก็ตาม เขาคนนี้ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณในตอนนี้อย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่า สถานะปัจจุบันของคุณและเขาในตอนนี้ เขาวางคุณไว้ในตำแหน่งของรักทางเลือก ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคะ